โน้ตสองตัว เวลาเราทำอันเนี้ย เราอยากรู้สองอย่าง คือประเภทของขั้นคู่กับระยะห่างนะครับ
อ่ะ
เอาอันแรกก่อนง่ายสุดคือระยะห่าง ระยะห่างเราก็นับตามชื่อโน้ต อย่างอันนี้คือตัว C กับตัว F C กับ F ห่างกันเป็นคู่สี่ เพราะอะไรเรานับ C D E F นะครับ
ซี อีเอฟ
หรือจะนับเป็นเส้นช่องเส้นสลับกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้คือระยะห่าง หรือสมมุติเป็นคู่หก F กับ D อันนี้คือตัว F อันนี้คือตัว D นี่คือคู่หกเพราะอะไรหนึ่งสอง
ฟาซอลลาซีโด
สาม สี่ ห้า หก F G A D C D
ดี
นี่คือคู่หกนะครับ นี่คือระยะห่างง่าย อันนี้เรานับมันก็ได้แล้ว ไม่ได้มีปัญหาอะไร อันต่อมาครับ ประเภทของขั้นคู่ มันก็จะมีอยู่หลายประเภท มี major ใช้ M มี minor อันนี้คือมันใช้ศัพท์ทับกับเรื่องสเกลแต่ว่าแยกกันนะครับ แล้วก็มี augmented คือตัว A
อ่า perfect
แล้วก็ใช้ A minor D ตรงนี้
อืม
แล้วก็มี perfect แล้วก็มี diminished
ดีนี้
ครับ อันนี้คือเรื่องที่อธิบายไปที่แล้ว
ดีดี ดีอืม
มีอยู่ major minor augmented perfect diminished นะครับ
อืม
คราวนี้เวลาเราจะหาขั้นคู่ หรืออะไรพวกนี้เราจะเปรียบเทียบกับสเกลนะครับ ผมยกตัวอย่างสมมุติเราอยากหาขั้นคู่เอ่อเป็นคู่อันนี้คือตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ขั้นแรกเราจะเอามาเปรียบเทียบกับสเกล เพราะว่าในโครงสร้างของสเกลนะครับ ขั้นคู่มันจะเป็นแบบนี้ อันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นสเกล G major ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองในสเกล major ทุกสเกลนะครับ มันจะเป็นคู่สอง major ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สามจะเป็นคู่สาม major ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สี่จะเป็นคู่สี่ perfect ตัวที่หนึ่งกับตัวที่ห้าจะเป็นคู่ห้า perfect นะครับ แล้วก็ตัวที่หนึ่งกับตัวที่หกจะเป็นคู่หก major แล้วก็หนึ่งกับเจ็ดจะเป็นคู่เจ็ด major แล้วก็ส่วนหนึ่งกับแปด
เป็น perfect
ใช่ครับเป็นแปด perfect อันนี้ที่ที่เราต้องจำเลยว่าใน major scale อ่ะ มันมีขั้นคู่พวกนี้ ใส่อยู่ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการหา quality ของมันนะครับ เวลาเราหาเราจะใช้ตารางอันนี้คู่กับโครงสร้างของสเกล อันนี้คือเป็นหลัก นี่คือตัวหลักที่เราจะเริ่มนับ ตารางขั้นบนนะครับ เราจะใช้สำหรับคู่ สอง สาม หก แล้วก็ เจ็ด ตารางด้านล่างเราจะใช้คู่อย่างด้านล่างเราใช้กับคู่ หนึ่ง สี่ ห้า แปด นะครับ สังเกตความเชื่อมโยงนะครับ คู่ สอง เห็นไหมครับ มันก็จะเป็น major ตั้งต้น คู่ สาม เป็น major ตั้งต้น คู่ สี่ เป็น perfect ตั้งต้น
Perfect คู่ห้า
คู่ห้า ก็เป็น
perfect
perfect
คู่แปด
คู่ แปดเป็น perfect นะครับ
เป็น major
ส่วนคู่ หนึ่ง มันเป็น perfect แล้วแต่ผมไม่ได้เขียนนะ คู่ หนึ่ง ก็เรียกว่าหรือว่า หนึ่ง หรือว่า unison คือคำเดียวกัน หนึ่ง unison ก็คือคู่ หนึ่ง อันนี้นะครับ ตารางเปรียบเทียบ คราวนี้เรากลับมาดูที่ตัวอย่างอันนี้